นะคะเอาละค่ะ ขอทวนอีกหนึ่งรอบนะคะ ขอทวนอีกหนึ่งรอบนะคะ เน้นย้ำให้คนที่อยู่จนวินาทีสุดท้ายนะคะ ไปซื้อของพูดอะไรบ้างประโยคที่หนึ่ง Ist das reduziert? Ist das reduziert คือสิ่งนี้กำลังลดราคาหรือเปล่า ข้อที่ข้อที่หนึ่งนะคะ ข้อที่สอง Können Sie mir einen Rabatt darauf geben? Können Sie mir einen Rabatt darauf geben? คุณช่วยลดราคาสิ่งสิ่งนี้ได้ไหม นี่คือข้อสองนะคะ ข้อที่สาม Ich nehme das. Ich nehme das. ฉันจะเอาสิ่งสิ่งนี้ ข้อที่สี่นะคะ Ich möchte bar bezahlen นะคะ Ich möchte bar bezahlen คือฉันต้องการจ่ายด้วยเงินสดนะคะ แล้วก็ข้อที่ห้าค่ะทุกคน Ich möchte mit Karte bezahlen. Ich möchte mit Karte bezahlen. ฉันต้องการที่จะจ่ายด้วยบัตรนะคะ ข้อที่ห้านะคะ Ich möchte mit Karte bezahlen นะคะ และข้อสุดท้ายค่ะ Ich hätte gerne eine Tüte dafür. Ich hätte gerne eine Tüte dafür. ประโยคนี้นะคะ Ich hätte gerne eine Tüte dafür แปลว่าฉันน่ะต้องการถุงนะคะสำหรับสิ่งสิ่งนี้นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับไลฟ์คืนนี้นะคะ ฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะ Schlaf gut ทุกคนนะคะ coachrapat ไปก่อนเจอกันในไลฟ์ครั้งต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ